ครับมีของดีมาแบ่งปันนะครับ มีใครสนใจฟอร์ดนะครับ ใช้งานปกติครับ ดูสภาพเครื่องนะครับ เจ้าของต้องการขายเพราะไม่ได้ใช้งานครับ จอด สตาร์ททุกวันนะครับสตาร์ททุกวัน ใครสนใจติดต่อกลับมาเดี๋ยวให้เบอร์โทรนะครับ ราคาคุยกันได้ครับผม อุปกรณ์ครบครับ รถอยู่เชียงใหม่นะครับรถอยู่เชียงใหม่